สวัสดีค่ะ หนูจะมา
สวัสดีค่ะ ฉันไปทำตามใหม่จะมากินเยลลี่ลูกตากัน มาทำตามใหม่ด้วยเลย นี่ไง ฉันกินเยลลี่ลูกตา
อืมกิน
แล้วเราจะมากินกันตาหลุดออกแล้ว กินตัวนี้ก่อนหรือกัน อร่อยมากินลองกินดูเตี้ย ตากล้อง ตากล้องกิน
แม่ตากล้องไม่กินเปรี้ยว
อืม ไม่เปรี้ยว
เยลลี่ลูกตาแซ่บ มองในหน้ากล้องมาสิ กินเร็ว
มันไม่ใช่
ๆอืม อันนี้ไม่มีไส้ แตงโมจะมีไส้ถ้าถ้ารา
ไส้มันอยู่ข้างใน
ถ้าราคา ยี่สิบบาทหรือสิบบาทจะมีไส้ค่ะ อันนี้ไม่มีไส้เพราะว่าราคาห้าบาท
อืม
ทำไมหนูนั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
ราคามัน
เอาสวัสดีบ๊ายบายลุงกับป้าก่อนบ๊ายบายค่ะ
ลุงกับป้าบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ